ข้อนี้เป็นเรื่องของการทำให้ส่วนไม่ติดรากนะทำให้ส่วนไม่ติดรากหน้าตาเป็นไงดูกันนี่นะเรามาดูกันดีกว่าว่าข้อนี้โอ้โหค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะ สี่ส่วนหนึ่งบวก square root สองลบ square root สามมีค่าเท่ากับจำนวนใดนะมีค่าเท่ากับจำนวนใดนะข้อนี้เป็นข้อสอบที่ค่อนข้างยากพอสมควรนะถ้าเด็กๆไม่รู้เทคนิคนี่นะข้อนี้ถือว่ายากเลยนะข้อนี้ถือว่ายากเลยเรามาดูกันดีกว่าว่าเวลาเจอสไตล์แบบนี้มีเทคนิคการคิดอย่างไรนะ นะก่อนอื่นสังเกตดูนะข้อนี้มันไม่ใช่สามเทอมแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่สองเทอมแล้วแต่มันเป็นสามเทอมนะมันเป็นสามเทอมถึงแม้ถึงแม้จะตัวนี้จะไม่มีรากก็ถือว่าเป็นเทอมเทอมหนึ่งนะตรงนี้ถือว่ามีสามเทอมเมื่อเป็นสามเทอมปุ๊บเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่า conjugate นะไม่ได้เพราะว่า conjugate เนี่ยจะต้องมีเพียงแค่สองเทอมคือ conjugate ของ a บวก b ก็คือ a ลบ b โอเคไหมเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีสามเทอม เทคนิคคืออะไรเทคนิคก็คือทำให้มันเหลือแค่สองเทอมแปลว่าอะไรทำให้มันเหลือแค่สองเทอมเรามาดูกันนะเราก็จะทำนี้อ่ะ ครูเขียนอันเดิมก่อนนะครูเขียนอันเดิมก่อนหนึ่งบวก square root สองแล้วก็ลบ square root สามเนี่ยมันมีสามเทอมปุ๊บเนี่ยนะเราจะต้องทำให้มันเหลือแค่สองเทอมโดยอะไรโดยเราจับกลุ่มมันก่อนนะเราจับกลุ่มมันก่อนก็คือเราจะจับกลุ่มคู่นี้ เราจะให้มองตรงนี้เป็นตัวเดียวกัน นะมองตรงนี้เป็นตัวเดียวกันอันนี้เหมือนเป็น a ลบ b แล้วเราก็จะเอาสิ่งที่เรียกว่าเรียกว่า conjugate เอาสิ่งที่เรียกว่า conjugate เนี่ยมาคูณทั้งเศษและส่วนเพราะฉะนั้นเมื่อเรามองว่าอันนี้เป็น a ลบ b เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะเอามาคูณคือ a บวก b a คืออะไร a ในที่นี้ก็เหมือนเป็นหนึ่งบวก square root สองนี่นี่คือ a ตรงนี้เป็นลบใช่ไหมก็ conjugate ก็จะกลายเป็นบวก นี่แล้วเราเวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะต้องคูณทั้งเศษและส่วนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องคูณด้วยห้ามหาย โอเคไหมห้ามหาย เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะสังเกตว่าคราวนี้มันอยู่ในรูปอะไรแล้วเด็กๆนะมันอยู่ในรูปหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง นะหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังเด็กๆน่าจะพอจำได้บ้างแล้วเนาะมันคืออะไรคราวนี้นะมันก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้คืออะไรตัวบนเหมือนเดิมก่อนเลยนะตัวบนเหมือนเดิมก็คือสี่คูณตรงเนี้ยเราใส่เป็นตัวเดียวกันเลยนะหนึ่งบวก square root สองครูเขียนงี้เลยนะจริงๆมันเขียนได้นะก็คือเราถอดวงเล็บตรงนี้ทิ้งเพราะเอาสี่มาคูณใช่ไหมเรารวมเลยนะแล้วก็ส่วนอะไรเด็กๆอ่าตรงนี้สำคัญนะอ่าคูณดันขึ้นไปแล้วนะคูณดันขึ้นไปแล้วนะตรงนี้กลายเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังมันจะได้เป็นหน้าหน้าคือตัวนี้ หน้ากำลังสองแล้วก็ลบด้วยหลังกำลังสองนี่นะ อ่ะเรามาดูซิว่าเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ส่วนหายติดรากหรือยังเรามาดูกันนะเรามาดูกันอ่ะเรามาดูตรงนี้อ่ะครูไว้ตรงนี้นะข้างบนไม่ต้องกระจายยังไม่ต้องกระจายอะไรทั้งสิ้นนะเราก็เขียนไปเหมือนเดิมเลยก็คือสี่คูณด้วยหนึ่งบวก square root สองบวก square root สาม ข้างล่างนะข้างล่างดูนะหนึ่งบวก square root สองทั้งหมดกำลังสองสิ่งหนึ่งที่เด็กๆห้ามทำเด็ดขาดไม่ใช่เจออย่างนี้ปุ๊บเอากระจายกำลังสองเข้ามาเลยเป็นหนึ่งบวกสองอย่างเงี้ยเพี้ยนเลยนะเด็กๆนะสิ่งที่เด็กๆต้องรู้คืออะไรอ่าอันนี้เด็กๆต้องจดแล้วก็จำให้ได้นะตรงนี้มันอยู่ในรูปของ a บวกด้วยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับขยับนิดนึง a บวกด้วย b ทั้งหมดยกกำลังสองนะมันอยู่ในรูปนี้มันคือหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังแล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองนะต้องเอารูปนี้ไปคิดนะเด็กๆนะเอาครูกรอบไว้นิดนึงนะเดี๋ยวงง นะต้องจำให้ได้นะตรงนี้เหมือนเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสอง บวกด้วยสองคูณหน้าหน้าคือหนึ่งแล้วคูณหลังคือ square root สองแล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองก็คือ square root สองยกกำลังสองนี่ตรงนี้คือตัวนี้นะ ลบด้วยอะไรลบด้วย square root สามยกกำลังสอง square root สามยกกำลังสอง square root ยกกำลังสองนะรากที่สองยกกำลังสองรากหาย ทันไหมเด็กๆนะเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บคราวนี้เราคิดต่อนะเลขสี่ยังไม่ต้องกระจายนะยังไม่ต้องกระจายยังไม่สุดยังไม่ต้องกระจายอ่าครูดันขึ้นไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งบวก square root สองบวกด้วย square root สาม ข้างล่างเด็กๆดูหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งใช่ไหมนะ square root สองกำลังสองได้สอง หนึ่งบวกสองได้สาม คิดไปคิดตามไปนะหนึ่งบวกสองได้สาม สามลบสามหาย ตัวเลขหายแล้วเหลือตัวนี้สองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณ square root สองก็ได้สอง square root สอง ทันไหมเด็กๆนะเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บยังไม่เสร็จนะครูถามนิดนึงเฮ้ย เลขสองตัวนี้กับเลขสี่ตัวนี้ตัดได้ไหม ถ้าตัวนี้กับตัวนี้นะตัดกันได้ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ คำถามต่อ square root สองตัวนี้กับ square root สองตัวนี้ตัดกันได้ไหมสังเกตนะตัวนี้มันเป็นก้อน เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นก้อนเนี่ยไอตัวส่วนทั้งหมดเนี่ยเอาไปตัดตัวใดตัวหนึ่งในนี้ไม่ได้เลยมันต้องดึงตัวร่วมออกไปตัดถึงจะตัดได้โอเคไหม เพราะฉะนั้นเมื่อได้งี้เสร็จปุ๊บเนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันก็จะมีสองเทคนิคนะมันก็จะมีสองเทคนิคนะเทคนิคแรกคือเทคนิคที่เราบอกว่าอะไรเทคนิคที่เราบอกว่าอ่าเด็กๆดูนะนะเทคนิคนี้คือไอ้ตัวสองเนี่ยนะเด็กๆจำไว้นิดหนึ่งนะเด็กๆจำไว้นิดหนึ่งนะไอ้ตัวเลขสองเนี่ยมันก็คือ square root สองคูณกับ square root สองโอเคไหม นะเลขสองตัวเดียวมันเกิดจาก square root สองคูณ square root สองเพราะฉะนั้นนะครูบอกว่าเฮ้ยนะไอ้นี่คือ square root สองคูณกันสองตัวเนาะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้คือ square root สอง หนึ่งตัวใช่ปะเราสามารถตัดได้นะเด็กๆสามารถตัดตัวนี้ได้นะ square root สอง หนึ่ง square root สองตัวนี้เหลือ square root สองเพราะเรามองว่าไอ้ square root สองมันคือเฮ้ยไม่ใช่เลขสองเนี่ยคือ square root สอง สองตัวใช่ปะเราตัดไปหนึ่งตัวก็เหลือหนึ่งตัว ทันไหมนะเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปเนี่ย square root สองมันอยู่ข้างหน้าหน้าวงเล็บนะเด็กๆดูนะหน้าวงเล็บกระจายเข้าไปได้เลยนะกระจายเข้าไปได้เลย square root สองคูณหนึ่งก็ได้ square root สอง square root สองคูณ square root สองได้สอง square root สองคูณ square root สามเนี่ยรากเดียวกันนะ square root เหมือนกันรากที่สองเหมือนกันคูณกันสามารถเอาค่าที่อยู่ในรากคูณกันได้เลยค่าที่อยู่ในรากคือสองกับสามคูณกันได้หกแล้วยังติดรากตัวเดิมอยู่ จบแล้วข้อนี้นะได้เป็นตัวนี้เราไปดู choice นิดนึงดิ choice เขาเรียงอ๋อเขาเรียง square root หกมาก่อนเอาเราก็เรียงตามเขาเนาะเราก็จะได้เป็น square root หกบวก square root สองแล้วก็บวกกับสองนี่นะเราก็เขียนตามเขาเลยนะคำตอบของเราก็จะได้เท่านี้ปึ๊บปึ๊บนะไปดูซิมันตอบข้อไหนเอ่ยไปดูซิมันตอบข้อไหนเอ่ยว้าวโอ้นี่ไงข้อหนึ่งเลยนะข้อหนึ่งเลยนะ ข้อนี้อาจจะค่อนข้างดูแล้วค่อนข้างยากนะค่อนข้างยากนิดนึงเด็กๆจะต้องรู้เทคนิคนะเด็กๆจะต้องรู้เทคนิคนะเดี๋ยวครูขยับให้นิดนึงนะเดี๋ยวเติร์ด ได้ไหมได้ไหมอ่าพอได้ไหมอ่า อ่าเดี๋ยวขยับไปนิดนึงอ้าวได้อยู่ได้อยู่เออนี่ได้เต็มเลยนี่เอาเฉพาะเฉลยนะอ่ะให้เด็กๆโจทย์นะให้เด็กๆโจทย์ ตรงไหนเด็กๆฟังแล้วตามไม่ทันนะนะตรงไหนเด็กๆฟังแล้วตามไม่ทันให้ย้อนกลับไปดูอีกหนึ่งรอบได้นะย้อนไปดูสักหนึ่งรอบสองรอบนะจนกว่าจะเข้าใจนะโอเคนะครับเอาเด็กๆโจทย์